วันนี้ก็ยังคงอยู่กับบังแอนนะครับ พูดคุยเรื่องราวของพญาลิบงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าพญาลิบงนะครับทำอาชีพอะไรและทำอะไรถึงได้ร่ำรวย คุณหญิงมุกและคุณหญิงจันเป็นญาติกับพญาลิบงหรือเปล่า นี่เดี๋ยวเรามาฟังกันดู
ถ้าเป็นภาษาไทยเขาก็เรียกพระเพชรภักดีศรีสมุทรสงครามหรือพญาลิบง
แต่ว่าชื่อแขกล่ะ
ชื่อแขกนั้นนะเขาเรียกดาโต๊ะปังกาวาตรงนี้เป็นคนค้าขายช้างนะ ช้างไปขายอินเดีย ขายดีบุก ขายรังนก ไปเก็บรังนกถึงมาถวาย เจ้ากรุงสยามนี่มอบหน้าที่ รัชกาลที่ 1 ก็มอบหน้าที่ให้เป็นคนเก็บภาษี เป็นคนเก็บภาษี เป็นคนเก็บรังนกไปขาย พญาลิบงร่ำรวยนะ ในสมัยพญาลิบงนั้นเมืองตรังไม่ขึ้นกับเมืองนครนะ พญาลิบงนี่โกรธเจ้าเมืองนครไปตีขึ้นดอก เขาไม่ขอขึ้น แต่การที่ไม่ขอขึ้นนี่หมายถึงว่าพญาลิบงนี่รวย คนขายรังนก เด็กๆ เอารังนกไปขายเมืองจีน เอาปลิงเลไปขายเมืองจีน จนรวย พญาลิบงนี่ซื้อปืนใหญ่ ตามบันทึกของกระทรวงมหาดไทยนะ 22 กระบอก บุญหุยเจ้าเมืองสงขลานั้นพาไปสงขลา 10 กระบอก อยู่ในเมืองตรัง 12 กระบอก ที่ศาลากลางนั้นเป็นปืนใหญ่พญาลิบง แม่คุณหญิงจันนะ
โอ้
มาเสีย มาเสีย
มาเสีย
เรียกมาเสีย มาเสียนั้นเป็นกับพญาลิบงนั้นเขาเป็นญาติกัน เคดา และการลิบง เพราะว่าเวลาจัดทัพนั้น เมืองลิบงกับเมืองเคดาเป็นทัพเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นคนบ้านเดียวกันนี่ ก็ถือว่าเมืองมันก็เรียกทุ่งเฮด ตรงนู้นทุ่งเฮดก็เป็นใจกลางเมือง
ครับ
เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่มาก เป็นเมืองใหญ่มาก ทะเลตามหลักฐาน เนื้อที่นะผมว่าเป็นร้อยไร่ เพราะมันเป็นเมืองค้าขายในย่านอันดามัน ขายกับอังกฤษ ค้าขายฮอลันดา โปรตุเกส ค้าขายกับเมืองจีน อินเดีย ทีนี้เคยมีท่า เขาเรียกว่าท่าเรือสะพานช้าง สะพานช้างหมายถึงว่าตอนนั้นตามหลักฐานคือกรุงเทพฯให้เมืองลิบงจัดเรือเพื่อจะไปค้าขายประเทศ ดังปรากฏในหนังสือนิราศเมืองเทพ